และแขกรับเชิญในวันนี้อยู่กับผมตรงนี้แล้วครับนั่นก็คือรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจิมศักดิ์ปิ่นทองอดีตสมาชิกวุฒิสภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต้นครับ
แหมขอบพระคุณมากอาจารย์ที่สละเวลามาขอบพระคุณจริงๆอาจารย์ทราบใช่ไหมครับว่าณขณะนี้ชื่ออาจารย์อยู่ในประเด็นร้อนด้วย
อะไรคือประเด็นร้อน
<laughs> เดี๋ยววันนี้ผมบอกอาจารย์ก่อนผมจะถามอาจารย์เกี่ยวกับการเข้าไปเป็นคณะกรรมาธิการวิสามัญวุฒิสภาที่จะศึกษา ความเป็นไปได้หรือศึกษาเรื่องของการเปิด Entertainment Complex ด้วยได้ไหมครับ
ครับได้ครับ
ได้นะอ่ะทีนี้กลับเข้ามาเดี๋ยวจะเราจะไปเรื่องนั้นนะครับขออนุญาตตรงนี้ก่อนอาจารย์มองท่าทีของแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในการแถลงเลื่อนเมื่อวานอย่างไรเรียกว่าถอยกรูดถอยมีเชิงหรือแค่เลื่อนซื้อเวลาครับอาจารย์
ผมคิดว่าถ้าคุณต้นสังเกตดูถ้าบ้านคุณเนี่ย ทุกคนเงียบ โจรเนี่ยมันจ้องจะเข้าบ้านได้ง่าย เพราะคุณเงียบ แต่ถ้าเจ้าของบ้านโวยวาย กูรู้ทันมึงนะ ต่างคนต่างแสดงความเห็นกันเยอะแยะ โจรจะไม่เข้าบ้านเพราะว่าในบ้านเนี่ยมันมีคน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเงียบมันจะลักหลับ และทักษิณก็เคยลักหลับมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับ
สมัย
สุดซอย
สุดซอยนิรนิรโทษกรรมสุดซอยก็ลักหลับไปเรียบร้อย เพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นครั้งที่ต้องให้เครดิตกับบรรดากลุ่มทั้งหลาย ที่ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าไม่เอา คาสิโนไม่เอาการพนัน คาสิโนไม่เอาบ่อน และหรือจะเรียกว่าเป็น Entertainment Complex มาปิดหน้าก็ตามประกาศชัดมาก และไม่ใช่ คนธรรมดาที่บอกว่าหน้าเก่าๆประกาศ
เอาเขาบอกมีแต่หน้าเก่าๆมีแต่แก่ๆมีแต่หน้าเดิมๆ
เออ คุณดูที่ราชบัณฑิต
โอ้อันนี้ใหม่เอี่ยมเลย
มาเยี่ยมเลย
<laughs> ใหม่เอี่ยมเลย
ปกติราชบัณฑิตเนี่ยเขาต้องระมัดระวังตัวใช่ไหมครับ
อ่าถูกถูกถูก
ศาสนาทั้งสามศาสนา แพทย์อาวุโส
ครับ
และที่เขากลัวที่สุดก็คือสสลห้าสิบ
อ่า
สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่ตามข่าวว่าเขารู้สึกหวั่นก็ตรงนี้ล่ะ
ครับ
และก็จะมีอดีตสวจำนวนเยอะเลยสองร้อยกว่าคน ซึ่ง และก็จะมีบรรดาทั้งนักเศรษฐศาสตร์กลุ่มเศรษฐศาสตร์เพื่อสังคมกลุ่มอื่นๆอีกเยอะแยะรวมทั้งต่างจังหวัดด้วย คุณจะเห็นว่าภูเก็ตก็ออกมาชัดเจนว่าไม่เอาใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
จังหวัดนู้นจังหวัดนี้แล้ววันนี้เองเนี่ยที่ผมนั่งกับคุณเนี่ยเมื่อเช้านี้ จังหวัดอ่างทองขนาดจังหวัดเล็กๆก็ออกมาประกาศว่าไม่เอากับเรื่องนี้
ครับ
ตกลงมันเริ่มเห็นแล้วว่า มันไม่ใช่จุดเล็กๆแล้วมันมันมีคนออกมาร้องออกมาพูดเนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองหมด คุณคิดว่าอันนั้นเนี่ย ผมให้เครดิตเขานะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่เป็นพลังแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าถ้าเขาเดินต่อไปเนี่ยน่าจะมีปัญหา
ครับ
โดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลก็จะเริ่มรู้สึก ว่า ถ้าเขาดันไปอย่างนั้นจริงๆมันจะมีปัญหาอะไร ข่าวคราวเลยลึกๆก็เลยออกมาว่าพรรคร่วมรัฐบาลมีความรู้สึก ว่า ถ้าเอาเข้าสภา เขาจะ ไม่โหวต
ไม่ผ่านไม่รับไม่รับ
งดออกเสียง พองดออกเสียงเนี่ยมันมีเรื่องใช่ไหมครับ
ครับ
และถ้าเกิดไม่ผ่านจริงๆเนี่ย เพื่อไทยจะทำยังไง เพราะมันก็มีทางสองทางก็คือไม่ยุบสภาก็ต้องลาออกเพราะมันเป็นพระราชบัญญัติสำคัญที่พันกับการเงินด้วย
ฮะ ฮะ
และโดยเฉพาะ เขาไปเห็นในบรรดาสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่แถลงการที่พูดออกมาชัดเจนว่า พระราชบัญญัติฉบับนี้ ขัดต่อบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะ ในเรื่อง ของเจตนารมณ์เรื่องยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี ซึ่งยังใช้อยู่และบังคับใช้อยู่ เพราะฉะนั้นก็จะโดนข้อหาในเรื่องจริยธรรม และบุคคลที่ออกมาก็เป็นบรรดานักกฎหมายทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น อาจารย์จรัญ ภักดีธนกุล คมสัน
โพคง
โพคง และก็จะยังยังมีคนอื่นอีกเยอะเลยนะครับอาจารย์วิชามหาคุณ พี่มานิตสุขสมจิต บังเอิญผมเองก็เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยก็เลยได้รู้ข้อความและจริงๆแล้วได้เห็นและใคร่ครวญกันและบรรดานักกฎหมายก็ได้คุยกันในประเด็นพูดนี้จึงออกมาชัดเจน เพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกว่าเอาละสิ ถ้าเราไปลงมติไปด้วยอย่างนี้
ติดร่างแหไปด้วย
อาจจะติดร่างแห
<laughs>
คำถามคือตอนนี้ความผิดมันสำเร็จแล้วสำหรับรัฐบาล เพราะคณะรัฐมนตรี
คณะรัฐมนตรี
อ่าคุณจับได้ความผิดสำเร็จแล้ว
รับไปแล้วอ่า
ความผิดสำเร็จแล้วผมก็อยากอยากแย้มแค่นี้ก็แล้วกันความผิดสำเร็จแล้ว
อ่า ทีนี้เพราะแต่แต่อย่างที่บอกบุคลิกของพรรคเพื่อไทยบุคลิกโดยโดยโดยปกติเขาคือเขาไม่เคยถอยกรูดไงอาจารย์ผมยังถามว่าอันนี้คือถอยกรูดหรือแค่ถอยเอาเชิง
คุณพูดถูกว่าบุคลิกเขาไม่เคยถอยกูด เพราะสมัยทักษิณเป็นนายกเคยเสนอเรื่องบ่อนคาสิโนมาแล้ว
ฮะ
ใช่ไหมครับและในที่สุดไปไม่ได้ก็หยุดก่อน พอมาพอมาถัดมาได้จังหวะเขาก็ออกมาใหม่ก็อย่างที่ผมบอกไงถ้าบ้านคุณเนี่ย เงียบเขาก็จะลักหลับ
อืม
เพราะคุณนอนหลับกันหมด
ฮะ
แต่ถ้าเราตื่นตัวและเราไม่เห็นด้วยออกมาแสดงความเห็นชัดเจน ผมคิดว่าเขาไม่กล้าลักหลับ
แต่ยุทธศาสตร์เขาชัดมากนะครับนายกรัฐมนตรีแถลงว่าจะใช้เวลาสองเดือนกว่าๆต่อจากนี้ให้ความเข้าใจกับประชาชนและจะเอาเข้าสู่การพิจารณาของสภาใหม่
ผมเชื่อว่า ทำความเข้าใจกับประชาชนเรื่องนี้ไม่ง่าย คนโกหกเนี่ยพูดอะไรเนี่ยมันถูกจับได้ เอาแค่ว่าวัตถุประสงค์ของพระราชบัญญัติฉบับนี้คุณต้องการใครมาเป็นนักการพนัน มันยังไม่ชัดเลย ตกลงคุณต้องการคนต่างชาติหรือคนในประเทศ พอกฤษฎีกาเขาเขียนมาว่าถ้าเป็นคนไทยจะต้องมีห้าสิบล้านและห้าสิบล้านนั้นต้องฝากอยู่เป็นเวลาหกเดือน รัฐบาลก็ออกมาบอกโอ้ถ้าอย่างนี้มันก็เหลือเพียงแค่ สองสามหมื่นคน สองหมื่นกว่าคน และคนจะมาเล่นยังไงอย่างนี้มันไม่ได้ จะต้องแก้ และพอ คนเขาบอกว่าอ้าวถ้างั้นจะแก้ไงก็บอกอ้าวเดี๋ยวเอาไปไว้ไว้ไปแก้ในสภา ผมว่าอันนี้มันมันคนเขาก็จับได้ทั้งนั้นแหละครับว่าตกลง คุณจะเอาคนไทยหรือคุณจะเอาคนต่างประเทศ ถ้าจะเอาคนต่างประเทศก็ตั้งคำถามอีกต่อไปว่า คุณต้องการใครที่อุตส่าห์ซื้อตั๋วเครื่องบินบินมาเพื่อที่จะมาเล่นคาสิโนในประเทศไทย ถ้าได้ที่คุณบอกว่าโอ้บ้านอื่นเมืองอื่นเขามีคาสิโนเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่แล้ว
ครับ
ทำไมเขาต้องมาเล่นประเทศไทยล่ะมันมีอะไรดีนักเหรอใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
และประเทศไทยก็เขาก็เลี่ยงไปอีก ต้องการนักท่องเที่ยว คุณเคยเห็นนักคาสิโนนักเล่นการพนันคนไหนมันมาท่องเที่ยวไหม เช้าขึ้นเข้าไปในบ่อนแล้วมันก็
อ่ามันก็อยู่ตั้งแต่เช้ายันมืดอ่ะเอาเอาโดยสัตว์จริงคนเที่ยวกับคนเล่นคนละกลุ่มกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้ว
หน้ามืดกันอยู่ ถูกต้อง
ถูกไหมฮะอ่า
ถูก และผมก็ขี้เกียจพูดแล้วนะมันเบื่อมากเลยที่พวกนี้เนี่ยมันจะเลี่ยงไปเลี่ยงมา พอเราบอกว่ามันมีปัญหาตรงนี้เขาก็จะเลี่ยงไปเอาประเด็นนู้น
อ่า
ทีละประเด็นเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆ
อ่าเข้าใจคือคือเหมือนเป้าล่อไปเรื่อยๆทีนี้ประเด็นก็คือว่าณขณะนี้ เขาเรียกว่าพื้นฐานจริงๆเลยคือสิ่งที่นายกแถลงหรือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยแถลงขัดแย้งกับท่าทีและตัวของกฎหมายอย่างสิ้นเชิงถูกไหมอาจารย์
ถูกต้อง
อ่าคือคุณแถลงขาวแต่กฎหมายคุณดำ
อืม
คุณบอกว่าคุณนายกเมื่อวานบอกว่า ตอนนี้เขาเหนื่อยน้อยใจถูกตีความกฎหมายฉบับนี้ให้เป็นบ่อนคาสิโนบ่อนคาสิโนบ่อนคาสิโนจริงๆไม่ใช่เขาจะเอา entertainment complex ลูกเล็กเด็กแดงก็ไปเที่ยวได้อ่ะ
อ่ะถ้างั้นจะต้องพูดให้ชัด รัฐบาลนี้มีพิรุธ ผมขอกล่าวหาว่ามีพิรุธไม่ใช่เพิ่งกล่าวหาครั้งนี้ทั้งเขียนทั้งพูดมาแล้วว่ามีพิรุธ พิรุธอะไร ขณะที่วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ที่ผ่านมา มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีว่าไร้ซึ่งวุฒิภาวะ ไม่มีภาวะความเป็นผู้นำไม่มีความรอบรู้ไม่สามารถจะเป็นผู้นำประเทศได้ ประชาชนเริ่มมองเห็นว่าโอ้จริงเลยอันนี้ วันรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบเจ็ด ดันเอาเรื่องคาสิโนเรื่องพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้าครม.ปกติเขาครม.เขาเขา จะประชุมกันวันอังคาร
ครับ
นี่เป็นการประชุมพิเศษเพื่อทดแทนวันอังคารที่ก่อนที่มีประชุมรัฐสภา
ที่อภิปราย
ตกลงก็เลยกลายเป็น ผ่านอย่างรวดเร็ว ในวันที่ยี่สิบเจ็ด คนก็บอกโอ้มันผ่านครม.แล้วมันจะเข้ามันจะต้องส่งเข้ารัฐสภาคงจะบรรจุอาจจะบรรจุไม่ทันเพราะว่าวันที่สิบจะปิดสมัยประชุมสภา
พรุ่งนี้จะปิดสมัยละ
อ่าวันที่สิบตอนนั้นวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
พวกผมตามดูบอกว่าเออมันผ่านครม.ก็อ่ะไม่ทันสมัยนี้ยังมีเวลาที่จะต้องจะต้องรณรงค์กันที่จะต้องสู้กัน ปรากฏว่าวันที่ยี่สิบแปดแผ่นดินไหว ยี่สิบแปดแผ่นดินไหว
ถูกต้องครับวันศุกร์แผ่นดินไหว
มีคนล้มตายมีคนบาดเจ็บ มีความเสียหายเกิดขึ้นผู้คนแตกตระหนกเพราะประเทศไทยไม่เคยเกิดมาก่อน แต่ปรากฏว่าวันที่ยี่สิบเก้าเขาเสนอเข้าสภา
ฮะ
วันนอบรรจุวาระ และจะพิจารณาวันที่สามจำได้ไหม
จำได้ครับ
โอ้พระเจ้าช่วย เรื่องเกิดใหญ่โตมโหฬารแต่จะเอาอันนี้ให้ได้ มันบอกถึงเจตนาที่ลุกลี้ลุกลนไหมมันบอกถึงเจตนาว่าเฮ้ยอย่างนี้ไปสัญญาอะไรกับใครไว้หรือเปล่า
ฮะ ครับ
อย่างนี้ไปตกลงอะไรกันไว้หรือเปล่าหรือไปกินเงินมัดจำอะไรกันไว้หรือเปล่ามันทำให้คนอดจะคิดไม่ได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม
อืม
และคุณไปดูในพระราชบัญญัติ ชัดเจนยิ่งกว่านั้นอีกพอไปดู ปรากฏว่าพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นการยกอำนาจบ้านเมืองให้กับคณะกรรมการนโยบาย ซึ่งมีแพทองธารเป็นประธานและก็มีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนหนึ่ง ทำให้ยกอำนาจอะไรให้ กฎหมายเขียนว่าจากการที่จะกำหนดค่าธรรมเนียมของผู้ที่จะมามารับสัมปทานผูกขาด ไม่เกิน ห้าพัน ล้าน คำว่าไม่เกินนี่แปลว่าอะไร
สามล้านก็ได้ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ห้าพันก็ได้เอา
เออเออเออ
ตัดคำว่าล้านออกก็ได้เออ
เออ หรือจะจะล้านสามล้านหรือเออหรือหรือพันล้านก็ได้ใช่ไหมครับ
สามร้อยล้านเอาเออ เออเออได้
ตกลงคุณไปให้อำนาจอย่างนั้นได้ยังไง และขณะเดียวกัน จะมีบ่อนกี่แห่ง จะตั้งที่จังหวัดไหนให้ขึ้นอยู่กับกรรมการนโยบาย
กรรมการชุดนี้
ผมพูดแค่นี้มันไม่มีพิรุธไหม
เออครับ
เพราะว่าคุณไปตั้งขั้นสูงแล้วก็ยกอำนาจให้ทั้งหมด และเงินที่ได้ค่าธรรมเนียมที่ได้ จะเอาไปใช้ทำอะไรจะไปลงทุนอะไร ให้สามารถไปทำได้ก่อนที่จะส่งเข้ากระทรวงคลัง
ฮะ
โอ้
คล้ายๆกับหวยบนดินสมัยก่อนอ่า
เออนี่พระเจ้าช่วยเลยกลายเป็นรายได้ที่พวกนี้สามารถจะเอาไปทำอะไรได้
ฮะ
คุณลองคิดดูมันมีพิรุธไหมแบบเนี้ย
คือตรงนี้มันก็เป็นหน้าที่ของกลุ่มต่อต้านที่จะต้องชี้ให้สังคมเห็นถูกไหมฮะ
มันไม่ได้มีเจตนาว่าต้องเป็นกลุ่มต่อต้านแต่เนื้อหามันต้องต่อต้านมันเออ
อ่า อ่ามันต้องต่อต้านอยู่แล้วทีนี้ประเด็นคือที่ผมกำลังเดินหน้าต่อเอาเรามองไปข้างหน้าอีกสองเดือนกว่าเนี่ยถ้าตามนี้นะเขากล่าวว่าเขาจะให้ความเข้าใจเขาจะปรับความเข้าใจอ่าเชิญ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอต่อพิรุธต่ออีกนิดได้ไหม
อ่าเชิญได้ได้อาจารย์
อีกสักสองข้อพิรุธ
อ่าได้เลยครับ
พิรุธอันหนึ่งก็คือว่า ทำไมต้องเอาพระราชบัญญัติการท่าเรือเข้า แล้ว
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้
เออเออ
ใช้เปล่า
จริงไปปรับแก้ข้อเงื่อนไขการลงทุนอ่ะอ่า
วัตถุประสงค์ในการเอาเงื่อนไขแล้วก็วัตถุประสงค์ที่จะใช้ได้
ถูกต้อง
และที่ดินของการท่าเรืออยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากเลย
ฮะ ติดแม่น้ำยาวประมาณกิโลหนึ่งครับ
อ่า
อ่า
สองพันกว่าไร่
ถูกต้อง
สองพันสามร้อยกว่าไร่ตัวเลขเล็กๆจำไม่ได้แล้วสามสามร้อยเท่าไหร่ไร่เนี่ย
ฮะ อ่ะผมให้ สองพัน กลมๆเลยอ่ะ
สองพันสามร้อยกว่ากันแล้วกัน
ฮะ
ถ้าสมมุติว่าเขาเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสองร้อยสามสิบ
สองร้อยไร่
สองร้อยสามสิบไร่ สองร้อยสามสิบไร่นะไร่หนึ่งมันมีสี่ร้อยตารางวาตารางวานั้นหนึ่งในเขตตรงนั้นเนี่ยมันประมาณล้านสองถึงล้านห้า
ถูกต้องครับ ฮะ
คุณลองคูณดูที่สองร้อยสามสิบ
ก็เอาตีง่ายๆก่อนไร่ละหกร้อยล้านเอาเอาผมเอ้ยถูกไร่ละหกร้อยล้าน
เอาแล้วไม่ต้องเสียเวลาคูณผมคูณให้ละแสนล้านอย่างน้อย
อ่า <laughs>
หนึ่งแสนล้านของการนั่นแต่จะไปสัมปทานให้เอกชนโดยที่ให้เอกชนมาใช้พื้นที่ตรงนั้นที่ที่ท่าเรือ
ถูกต้อง
และไม่มีการประมูล ใช้วิธีให้คณะกรรมการนโยบาย เลือก เอกชน คุณว่ามันมีพิรุธไหมนี่นี่พูดกันตรงไปตรงมาเลยนะ
มีสิครับ ที่ดินของหลวงสวยระดับ A บวกบวกมูลค่าตีแล้วแสนกว่าล้านสามารถให้คนมาลงทุนได้ฟรีฟรี
นะ และคุณรู้จัก ซอฟต์พาวเวอร์ไหม
รู้จักครับ รู้จักที่เขาทำเนี่ย
ซึ่ง ที่เขาทำนะอ่า
<laughs>
อุ๊งอิงหรือนายกแพทองธารเคยเป็นประธานซอฟต์พาวเวอร์จำได้ไหม
จำได้ครับ
แล้วมันมีบริษัทที่มาเก๊า ชื่ออย่าให้เอ่ยชื่อเลยนะ
อ่าเราเอาเรารู้ตัวละครด้วย
อ่า
อ่าคุณถังคุณถัง
ชื่อต่อด้วย Resource and Entertainment ชื่อมันคุ้นมากแบบนี้ Entertainment เนี่ย
ฮะ
นะครับ แล้วก็มี สาขาอยู่ที่ออสเตรเลียด้วย และเคยจะไปตั้งที่ญี่ปุ่นแต่มีมีเรื่องกันซะก่อนเอาละผมไม่ลงรายละเอียดตรงนี้ผมรู้คุณไม่มีเวลามาก มา ร่วมกับแท็กก้า แท็กก้านี่มันชื่ออะไรวะ
ชื่อรู้แต่ภาษาอังกฤษ T H A A C
เป็นหน่วยงานของ
อ่า T H A C C A
รัฐ เกี่ยวข้องกับเรื่องซอฟต์ พาวเวอร์
Soft Power
เรื่องวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์ชื่อมันทำนองเนี่ยนะ
คุณแพทองธารเป็นคนตั้งเอง
เอ่อเอ่อวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์
อ่าอ่าอ่า
สำนักงานส่งเสริมวัฒนธรรมที่สร้างสรรค์ทำนองเนี่ยนะครับ
ฮะ ฮะ
กลายเป็นไอ้ ไอ้หน่วยงานอันนี้ไอ้บริษัทนี้ แท็กก้าแอนชื่อบริษัทนี้ มามาเปิดซอฟต์พาวเวอร์ talk ในประเทศไทย และยิ่งกว่านั้น ส่งคนไทยที่เป็น นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ไปดูงานต่างประเทศ คุณลองคิดดูแบบนี้มันก็ทำให้คนเขาเขารู้สึกว่าเฮ้ยตกลงมัน มันไว้ใจได้ไหมเนี่ยที่พูดกันตรง
คือมากหรือน้อยคนก็จะคิดว่านี่มันหวยล็อกชัดๆใช่ไหมอาจารย์อ่า
ๆนะ และยิ่งกว่านั้น เคยได้ยินไหมตอนเริ่มต้นพอเขาบอกว่าจะมีพระราชบัญญัตินี้ออกมาราชตินามัยสมาคมก็บอกว่าสนใจ
ฉันเอาด้วย
เอาด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าดูอย่างเนี้ยผมคิดว่ามันมีพิรุธนี่พูดตรงๆและทักษิณก็ออกมาว่าจะต้องทำให้เสร็จสิ้นภายใน
ปีนี้
ปีนี้ มันจึงดันกันแม้กระทั่งแผ่นดินไหวกูก็จะเอา มันอะไรกันนักหนา
ฮะ
เพราะฉะนั้นประชาชนก็เลยเขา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 ระแวงสงสัยมากเลยอย่างนี้รับไม่ได้
ครับ อ่ะรับไม่ได้มันมีพิรุธนะครับแต่เดี๋ยวผมจะกลับมานะอาจารย์ว่าอีกสองเดือนกว่าเกิดอะไรขึ้นให้อาจารย์ลองวาดสั้นๆดูแล้วก็กลับมาประเด็นร้อนที่มีชื่อเจิมศักดิ์ปิ่นทองและอีกสามท่านที่สังคมจับตามองนะเดี๋ยวกลับมาตอนนี้ไปอยู่ดีกินดีโปรโมชั่นพิเศษสุดรอคุณผู้ชมอยู่ครับผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำอย่างที่เห็นเนี่ยครับถ้าใครที่ชื่นชอบโอ้โหการออกไปทานอาหารอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วกินเยอะไปกินหนักไปแน่นท้องท้องอืดไอ้ระบบย่อยอาหารเองมันก็เสื่อมไปตามอายุจะไปกินยาช่วยย่อยบ่อยๆมันก็ไม่ดีเดี๋ยวไตเราก็จะทำงานหนักตัวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับตัวช่วยตัวนี้แอปเบอร์รี่ผงสกัดจาก apple cider ที่จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญทานแล้วโอ้โหคุณผู้ชมท้องเบาสบายรสชาติก็ดีด้วยนะจะเรียกว่าอร่อยก็ได้นั่นก็คือรส mix berry หวานและที่สำคัญครับไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำตาลเพราะไม่มีน้ำตาลหนึ่งกล่องนี้คุณผู้ชมมีสามสิบซองราคาปกตินะครับ สามพัน บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทหรือเฉลี่ยแล้วตกซองละสามสิบ บาทนิดๆเท่านั้นสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือที่ ไลน์ แอท ที วี เก้า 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 ครับ